สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สิมาถ่ายน้ำมันเครื่อง เครื่องสูบน้ำครับ เครื่องสูบน้ำ 1.5 แรง 1.5 แรงขนาดกลางครับ ขนาดกลาง มันสิมีขนาดเล็ก ขนาดใหญ่ ขนาดกลาง อันนี้ขนาดกลางครับ มันบ่ค่อยมีผลิตหรอกครับ ขนาดกลางมันหายาก นี่ครับ ซื้อมายังบ่เคยถ่ายเลยน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องมอไซค์ครับ สี่จังหวะ เบนซิน เครื่องเบนซินสี่จังหวะ ใช้น้ำมันเครื่องตัวนี้ครับ นี่ตัวถ่ายตัวนี้ เช็คเบิ่งก่อน นี่ครับ ตัวเปิดน้ำมันเครื่องออก สิไปสูบน้ำครับ ก็เลยถ่ายน้ำมันเครื่อง ซื้อมาประมาณ 2 เดือนยังบ่ได้ถ่ายเลย ครับ ใช้ตัวนี้ อันนี้เครื่องขนาดกลาง 1.5 แรง สามารถส่งได้สูงประมาณ ความสูงของน้ำนะ ประมาณ 300 เมตรครับ แรงอัดมัน ดันน้ำได้สูงประมาณ 300 เมตร ครับ ปล่อยไว้ให้มันไหลให้หมดก่อน ครับผม ครับ โอเคครับ โอเคครับผม